สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ หัวข้อ Logical Labyrinth หรือว่าเขาวงกตนะครับ ความท้าทายของหัวข้อนี้ เขาจะให้เราใช้ตัวดำเนินการทางตรรกะ ก็คือ and or not นะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการเคลื่อนที่ไปในโลกปริศนา แล้วก็เก็บอัญมณี แล้วก็สลับสวิตช์นะครับ ก่อนอื่นเราลองมาดูในโลกปริศนาของเรานะครับ ให้เรามองหา pattern หรือว่ารูปแบบการทำงานที่ซ้ำกันดูก่อนนะครับ จากโลกปริศนานี้นะครับ เราจะพบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจออัญมณีอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่นะครับ ด้านขวามือก็จะมีอัญมณีอยู่เสมอนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สอง เราพบอัญมณีอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่นะครับ ด้านขวามือก็จะมีอัญมณีอยู่นะครับ จุดที่สาม เราพบอัญมณีอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่ ด้านขวามือก็จะมีอัญมณีอยู่นะครับ แต่ในกรณีที่มีสวิตช์ที่ปิดอยู่อย่างเดียวไม่มีอัญมณีนะครับ เราก็จะพบว่ามันจะเป็นรูปแบบที่ต่างออกไป จุดนี้ก็เช่นกันนะครับ จากตัวอย่าง for loop ที่เขาให้มานะครับ เขาจะให้ for loop มาเพื่อทำการทำงานซ้ำหรือวนทั้งหมด แปด ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งจำนวน แปด ครั้งเนี่ยก็จะเท่ากับกระเบื้องที่อยู่บนโลกปริศนานะครับ เรามาลองนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ คราวนี้เราลองมาเขียนโปรแกรมดูนะครับว่าเราจะเดินแค่ แปด ช่องนะครับ แล้วเราจะทำการสลับสวิตช์แล้วก็เก็บอัญมณีทั้งหมดได้ยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ จากโค้ดที่ให้มาเขาจะทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หนึ่ง ช่องนะครับ ด้วยคำสั่ง move forward จากนั้นให้เราทำการตรวจสอบเงื่อนไขโดยใช้ if นะครับ ให้เราตรวจสอบว่าถ้าเรายืนอยู่บนอัญมณี และยืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่ นะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขนี้หมายความว่าเราต้องยืนอยู่บนอัญมณีและยืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่ ก็คือต้องเป็นจริงทั้งคู่ถึงจะเข้าเงื่อนไขนะครับ ซึ่งก็คือเหตุการณ์นี้นั่นเอง เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแสดงว่าทางด้านขวามือจะมีอัญมณีอยู่ ถูกไหมครับ ดังนั้นขั้นตอนแรก เมื่อเราอยู่ยืนอยู่บนอัญมณีและสวิตช์ที่ปิดอยู่นะครับ เราจะให้ไบต์ทำการเก็บอัญมณีด้วยคำสั่ง collect gem ต่อไปเราจะให้ไบต์ทำการสลับสวิตช์ด้วยคำสั่ง toggle switch เมื่อเก็บอัญมณีแล้วก็สลับสวิตช์เสร็จแล้วนะครับ เราจะให้ไบต์ทำการเลี้ยวขวาด้วยคำสั่ง turn right จากนั้นให้ไบต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้าสองช่องด้วยคำสั่ง move forward จากนั้นให้ไบต์ทำการเก็บอัญมณีตรงจุดนี้นะครับ ด้วยคำสั่ง collect gem เมื่อไบต์ทำการเก็บอัญมณีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะให้ไบต์ทำการกลับหลังหันด้วยคำสั่ง turn right สองครั้ง จากนั้นให้ไบต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้าสองช่องด้วยคำสั่ง move forward เมื่อไบต์เคลื่อนที่กลับมาอยู่ที่จุดเดิมตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะสั่งให้ไบต์เลี้ยวขวาด้วยคำสั่ง turn right คราวนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับเงื่อนไขในการเก็บอัญมณีนะครับในแพทเทิร์นนี้ ต่อไปไบต์ก็จะทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ เงื่อนไขถัดไปที่เราจะทำการตรวจสอบก็คือ เงื่อนไขในกรณีที่ไบต์ยืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่อย่างเดียว กับในกรณีที่ไบต์ยืนอยู่บนอัญมณีที่ไม่มีสวิตช์นะครับ เราก็จะทำตาทำการตรวจสอบเงื่อนไขเพิ่มเติมคือ ถ้าไบต์ยืนอยู่บนอัญมณี ให้ทำการเก็บอัญมณีด้วยคำสั่ง collect gem ต่อไปเราจะตรวจสอบเงื่อนไข หากไบต์ยืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่ เราจะให้ไบต์ทำการสลับสวิตช์โดยคำสั่ง toggle switch อย่างนี้นะครับ เหตุผลที่เราทำการสร้าง if สามคำสั่งนะครับ โดยไม่ใช้ if else ก็เพราะว่าในกรณีที่เราใช้ if else นะครับ กรณีที่เข้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่ง เงื่อนไขที่เหลือก็จะไม่ทำงานนะครับ ดังนั้นลูปที่เขาให้มานะครับ เดินทั้งหมด แปด ช่องเนี่ย มันก็จะไม่พอนะครับ ดังนั้นหากเราเขียนเงื่อนไขแบบนี้นะครับ ไม่ว่าเงื่อนไขใดจะเป็นจริงนะครับ ลูป if ทั้งสามลูปเนี่ยจะถูกตรวจสอบเสมอนะครับ ให้เราสังเกตในโลกปริศนานะครับ จุดที่มีสวิตช์ที่ปิดอยู่เนี่ย เมื่อเรามายืนอยู่ที่บนจุดที่มีสวิตช์ที่ปิดอยู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราต้องทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ จุดนี้ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเรายืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่ ต่อไปเราต้องทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ จุดนี้เราไปต่อข้างหน้าไม่ได้แล้ว เนื่องจากว่าเป็นทางตันนะครับ แต่จุดนี้ถึงแม้จะไปต่อข้างหน้าได้ แต่ว่าวัตถุประสงค์ของเราก็คือเราต้องการมาในเส้นทางนี้นะครับ ดังนั้นเราจะพบว่าในกรณีที่ไบค์ยืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่เพียงอย่างเดียวเนี่ย หลังจากที่ทำการสลับสวิตช์แล้วนะครับ ไบค์ก็จะต้องทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ เราก็จะใส่เงื่อนไข turn left เข้าไปให้แบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำการรันโค้ดเพื่อมาดูผลลัพธ์กันนะครับเราจะพบว่าโค้ดของเราทำงานได้ถูกต้องแล้วนะครับ แต่หากเราต้องการที่จะลดโค้ดที่ทำงานซ้ำๆกัน เราสามารถนำโค้ดเหล่านั้นมาแยกเขียนเป็นฟังก์ชันได้นะครับ อย่างเช่น move forward สอง ครั้งนะครับ turn right สอง ครั้ง นี้เป็นต้นนะครับ เรามาลองเขียนเป็นฟังก์ชันกันนะครับฟังก์ชันแรกนะครับ เราทำการสร้างฟังก์ชันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า สอง ช่องนะครับ เราตั้งชื่อฟังก์ชันว่า move to นะครับ ฟังก์ชันที่สองนะครับ เราจะทำการสร้างฟังก์ชันกลับหลังหัน โดยตั้งชื่อฟังก์ชันว่า turnaround นะครับ ภายในฟังก์ชันเราก็จะให้ใช้คำสั่ง turn right นะครับ ต่อไปเราจะมาทำการเปลี่ยนจากโค้ดที่ซ้ำกันนะครับ ให้เป็นฟังก์ชันที่เราทำการสร้างมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็จะนำคำสั่ง move forward สองครั้งออก แล้วแทนที่ด้วยคำสั่ง move to นะครับ แล้วก็นำคำสั่ง turn right สองครั้งออก แทนที่ด้วยคำสั่ง turn around นะครับ จากนั้นเราจะลองรันโค้ดเพื่อดูผลลัพธ์กันนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ Logical Labyrinth หรือว่าเขาวงกตนะครับ การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ